นี่ใครนี่ใคร นี่ใครคะ อันนี้ใคร
พี่ดาด้า
นี่ใคร
พ่อ
พ่ออะไร
พ่อแดง
รักพ่อหรือเปล่า รักพ่อไหม มาพูดก่อนพูดก่อนตอบก่อนรักพ่อหรือเปล่า
แก
รักมากไหม
ไม่ก็ค่ะ
อืม
เด็กจะ
เสียงจิ้งจก
จะ
หนูชื่ออะไร
เรียกชื่อว่าแจ๋ค่ะ
แม่ชื่ออะไรแม่ชื่ออะไร
ไม่ชื่อว่าแจ๋ค่ะ
โอ้แม่ชื่อป้าแจงอะไรวะ
แม่ที่ แม่
ลูกสาวใครลูกสาวใครดาด้าลูกสาวใคร
จะไปจง
ฮะ
จะไปจึง
ลูกสาวแม่จุ๋มเอาลูกสาวพ่อหรือเปล่า
จะพ่อค่ะ
พ่ออะไร
พ่อแจ๋ค่ะ
ป้าล่ะลูกสาวป้าหรือเปล่า ลูกสาวป้าไหม
ชื่อจะป้าค่ะ
ป้าอะไร
ป้าสุ ค่ะ
ป้าสุขค่ะ พี่ชื่ออะไรพี่
พี่ชื่อพี่วาค่ะ
พี่วาค่ะ <laughs> พี่วาชื่อจริงชื่ออะไรพี่วา
ว่าจะชื่อเจ็บ
ชื่อจริงอะไรนะ
ได้ยินพี่วาวา
แสงยาดาไม่ใช่เหรอพี่วา ดาด้าชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อพี่วาวา
ดาด้าอะไรนะดาด้าชื่ออะไรนะ
แต่จะชื่อ